The Star Wheel of Fortune นะคะ The Fool เป็นไปได้ว่า คนคนนี้อาจจะอยู่ไกลจากคุณนั่นแหละนะ เป็นคนที่โดดเด่น อาจจะมีรูปร่างหน้าตา ตรง type ตรงสเปคคุณ อาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เป็นคนหน้าตาดีนะคะ body ดี เป็นคนที่โดดเด่นนะคะ มีแต่คนจับจ้องแล้วก็อยากเข้าหาเขา แล้วก็ชอบเขาเหมือนเป็น คนที่แบบ popular อะไรพวกนี้นะ อาจจะเป็นชาวราศีกุมเนาะ King of Swords ธาตุลมนะคะ เป็นระดับ King แล้วแบบ ผู้ใหญ่แล้วโตแล้วอะนะ โตแล้ว แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจังซีเรียส เป็นคนที่ชอบอะไรที่มันแบบจับต้องได้ เป็นคนที่อาจจะค่อนข้าง มีลูกน้องบริวารอาจจะเป็นคนเป็นอยู่ในระดับที่แบบว่ามีความมั่นคงทางด้าน ฐานะหรือหน้าที่การงานแต่เขาเป็นคนที่เอาแต่ใจอยู่นะ คุณทักไปแล้วเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกว่าคุณ ห้าถ้วย ไม่มีสามกองนี้ไม่มีความรู้สึกที่แบบ in love เลยนะ เขาก็เฉยๆ นิ่งๆ คนคนนี้ มีความลังเลใจ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบเข้าสังคม เป็นแบบหนุ่มเจ้าสำราญหรือเปล่า เป็นคนรักอิสระ ไม่ชอบการผูกมัด ไม่ชอบการตามติดใครที่คบกับเขาดีลกับเขาจะต้องอยู่ใน control หรือเปล่า ชอบควบคุมความสัมพันธ์ ต้องเชื่อฟังเขา ต้องทำตามเขา คล้ายๆ Emperor แต่ก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะ แต่เขาก็มีความมั่นคงทางด้านจิตใจอยู่พอสมควร แต่อาจจะติด เป็นคนติดเพื่อนติดฝูง อาจจะชอบติดการสังสรรค์น่ะ ดื่มกินอะไรพวกเนี้ย ทำไมใต้สำรับเป็นห้าถ้วยนะ เหมือนคุณ สามเด็กเนี่ยเหมือนมาถามถึงคนเก่า คนที่จบความสัมพันธ์ไปแล้วนะ แล้วคุณอาจจะทักเขาไป เขาก็อาจจะเย็นชาใส่คุณ คนคนนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตอนนี้เขารู้สึกว่าเขายังไม่อยากผูกมัดกับใคร ไม่อยากมีใคร นะ อยากมีชีวิตอิสระ เขาคิดว่า ตอนนี้ชีวิตเขา happy แล้วนะคะ เขาไม่ได้สนใจว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ส่งข้อความไปหาเขา แต่เขารู้สึกว่า เขาอยู่ในจุดที่โอเคพอใจกับตัวเองนะคะ แล้วเขาสามารถเลือกได้ เขาหล่อ เขา สวย เขาดูดีอะไรเงี้ย เขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณ คุณก็อาจจะพบกับความผิดหวังได้นะคะห้าถ้วย คือคุณก็อาจจะคิดว่าเขาน่าจะดีใจหรือว่าเขาน่าจะมี feedback อะไรกลับมาหาคุณแต่ก็เปล่านะคะ ต้องบอกอย่างนี้นี่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่ต้องอินไม่ต้องนอยไม่ต้องซีเรียสมันเป็นดวงใครก็ไม่รู้นะ เราเล่นพี่กับค้าเฉยๆเป็นไปได้ว่า ความรักครั้งนี้อาจจะเป็น third party หรือเปล่า คุณไปแอบชอบคนที่เขาอาจจะมีตัวเลือกทางเลือก มีคนในความสัมพันธ์เยอะ มีคนพูดคนคุยเยอะ เพราะเขาเป็นคนหน้าตาดีไง เขาก็เลยค่อนข้างที่จะเนี่ย อาจจะมีตัวจริงอยู่แล้วนะคะ แต่ก็ทำตัวหลั่นล้าไปนะคะ แล้วคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คิดมากเนี่ย อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน อาจจะเป็นคนไทยนี่แหละ แต่อยู่คนละพื้นที่นะคะ เขาอาจจะเคยพูดหรือ กระทำอะไรบางอย่างให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจ แต่พอเวลาผ่านไปคุณอาจจะลืม คุณอาจจะให้อภัยเขาแล้ว แล้วคุณก็แบบเออเป็นเพื่อนกันก็ยังดี คุณก็ทักไป แต่จริงๆแล้ว คนคนนี้เขาอาจจะไม่ได้ มีความรักแบบ เชิงชู้สาวกับคุณก็ได้นะเขาอาจจะเห็นแค่คุณเขาอาจจะต้องการที่ ช่วงที่คุณเจอเขาเขาอาจจะต้องการแค่แบบเหมือน เป็นมิตรภาพอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ มันอาจจะไม่ใช่ความรักเพราะมันไม่มีไพ่ถ้วยหรืออะไรเข้ามาเลย แล้วคนคนนี้เป็นคนที่รักตัวเองมากและอิสระนะ ไม่ชอบให้ใครเข้าไป ผูกมัดยุ่งวุ่นวาย เขาเป็นคนที่แบบ สปอตไลท์ส่องหน้านะ The Star เขาเป็นคนหน้าตาดี เพราะฉะนั้นเขาเหมือนว่า จะเขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองอะค่อนข้างสูงนะคะอีโก้เยอะ นะ King Sword เนี่ยนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะดุดุนะคะเขาจะเป็นคนที่